ญเอ่ยขวัญมา
ในนามตัวแทนคณาจารย์บุคลากรของคณะครุศาสตร์ ขอกล่าวต้อนรับและแสดงความชื่นชมยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกท่าน ความสำเร็จในวันนี้มาด้วยความมานะภาคเพียรพยายามของบัณฑิตทุกคนที่อดทนต่อสู้จนสำเร็จการศึกษา ขอให้บัณฑิตทุกท่านใช้ความรู้ความสามารถที่ได้ร่ำเรียนมาสะสมมานำไปใช้ประโยชน์ในการทำงาน การดำรงตน การพัฒนาสังคมและพัฒนาประเทศชาติ และพัฒนาเยาวชนให้เป็นคนดีคนเก่งของประเทศชาติต่อไป สวัสดีครับ
นามผู้บริหารคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตทุกท่านที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรปีพ.ศ. 2567 ขอให้บัณฑิตทุกท่านมีความภาคภูมิใจในสถาบันและใช้ความรู้ความสามารถในการพัฒนาประโยชน์ทั้งส่วนรวมและส่วนตนขอบคุณครับ
ในนามรองคณบดีคณะครุศาสตร์ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกท่าน ความเป็นบัณฑิตนี้หมายถึงการเป็นผู้ทรงความรู้ที่ดี ปฏิบัติดี เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติ บัณฑิตที่แท้จริงต้องเป็นที่พึ่งของสังคมครูขอให้พวกเรามีความภาคภูมิใจที่เป็นบัณฑิตจากคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม และขอให้อวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง เป็นคนดี เป็นครูที่ดี ให้สมกับคำว่าครูดีศรีพิบูล
ในนามผู้บริหารคณะครุศาสตร์ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุพงศ์ กมุกกมกุล รองคณบดีฝ่ายพัฒนาศึกษาและกิจการพิเศษ ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน ที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรปี 2567 ขอให้บัณฑิตทุกท่านมีความมุ่งมั่นและภาคภูมิใจในสถาบัน ใช้ความสามารถให้เกิดประโยชน์แก่ส่วนรวมและประเทศชาติ และขอให้บัณฑิต มหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิต ประสบผลสำเร็จดังจุดมุ่งหวังทุกประการ ขอบคุณครับ
ในนามผู้ช่วยคณบดีคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่านที่สำเร็จการศึกษาขอให้บัณฑิตทุกท่านได้นำความรู้ประสบการณ์ไปพัฒนาตนเองและประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปสวัสดีครับ
ในนามของผู้ช่วยคณบดีคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครูขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่านที่สำเร็จการศึกษาขอให้บัณฑิตทุกท่านได้นำความรู้ความสามารถประสบการณ์ไปพัฒนาตนเองและประเทศชาติสืบไปขอบคุณครับ
ในนามผู้ช่วยคณบดีคณะครุศาสตร์ ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกท่าน ปริญญาเป็นเครื่องหมายแห่งความสำเร็จ แสดงถึงว่าเราผ่านการต่อสู้และอดทน ขอให้บัณฑิตใหม่ทุกท่านจงใช้ความรู้ ความตั้งใจในการประกอบอาชีพ ให้เต็มความสามารถและภาคภูมิขอบคุณค่ะ
ในนามของผู้ช่วยคณบดีคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ครูขอกล่าวต้อนรับและแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่าน ที่สำเร็จการศึกษา ขอให้บัณฑิตทุกท่านได้นำความรู้ประสบการณ์ และความสามารถของบัณฑิตทุกท่านไปใช้พัฒนาตนเองและพัฒนาผู้อื่น และดูแลลูกศิษย์ของตนเองและคนในสังกัดของตนเองให้ดีขอบคุณครับ
ขวัญเอ๋ยขวัญมา เชิญมาเถิดบ้านเรา เจ้าจากบ้านไปไกล แต่หัวใจไม่จากจร เปรียบหมู่พมรไปหากินโบยบินกับรัง สู่ความหลัง แหล่งเคยเรียนภาคเพียร ปัญญา
เจ้ามารับปริญญาสาขาจบ เจ้าไปพบประสบการณ์ งานแห่งหน สร้างสรรค์สิ่งดีๆวิธีมงคล ไปสร้างคนสร้างงาน สร้างความดี เจ้ามาพร้อมปริญญา ใบสำเร็จ งามดังเพชรส่องประกายใช้ศักดิ์ศรีสร้างงานงามงามพร้อมในความดี สมแล้วที่เป็นบัณฑิตศิษย์พิบูล วันปริญญา วันพร้อมล้อมด้วยรัก ผูกสมัคร ผูกรัก ผูกสายใย มีรอยยิ้ม อิ่มเอมเติมเต็มหัวใจ ทุกดวงใจ ไร้ทุกข์สุขชีวี ทุกนาทีมีความสุข ทุกเวลา เจ้ามารับปริญญาสาขาจบ เจ้าไปพบประสบการณ์ งานแห่งหน สร้างสรรค์สิ่งดีๆ วิธีมงคล ไปสร้างคนสร้างงาน สร้างความดี เจ้ามาพร้อมปริญญา ใบสำเร็จ งามดังเพชรส่องประกาย ใช้ศักดิ์ศรีสร้างงานงามงามพร้อม ในความดี สมแล้วที่เป็นบัณฑิตศิษย์พิบูล วันปริญญา วันพร้อมล้อมด้วยรัก ผูกสมัคร ผูกรัก ผูกสายใย มีรอยยิ้ม อิ่มเอมเติมเต็มหัวใจ ทุกดวงใจ ไร้ทุกข์สุขชีวี ทุกนาทีมีความสุข ทุกเวลา
โชคดีมากเลยค่ะที่เรียนที่พิบูลสงครามจบแล้วนะคะ